สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ Entertainment ให้คุณ เราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะ กับคอนเทนต์ภายใต้ความเงียบนั้นเขาคิดอะไรอยู่ คนที่เงียบอาจจะเป็นคนที่นิ่ง คนคุยนี่แหละ เป็น friend zone หรือเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นใครล่ะ แต่ไม่ได้พูดความรู้สึกกันเท่าไหร่ ยังไม่ได้ชัดเจน คือทำไมเขาเงียบหรือคุยกันเมื่อก่อนคุยมาก คุยทุกวัน แต่ทำไมตอนนี้ต่างคนต่างนิ่งไม่มีสาเหตุนะคะ เขาคิดอะไรอยู่กันแน่เกี่ยวกับคุณ กำลังจะเด็กที่หนึ่งละ <laughs> มองไปที่ไพ่ที่ดึงดูดคุณนี้นะคะ ที่ดึงดูดอ่า ดึงดูดอยู่แล้วเพราะมีกองเดียว เป็นแรนดอมไม่มีกองไพ่ให้เลือกพลังงานน้อยลงเนาะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะพูดคุยกับใคร ถ้าตรงฟังต่อ ถ้าไม่ตรงก็ฟังเถอะไม่นานขอร้องนะ เป็นเพื่อนกัน พรุ่งนี้มีซาวแท็กมีคนย้ำเตือนนะคะขำกิ้งเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ มีคนถามว่าเวลาหมอหวาน เพื่อนหมอหวานเองเพื่อนสนิทชิดเชื้อนะ ถามมาว่าเวลาทำคลิปเนี่ย เราอารมณ์ไหน สุขทุกข์เหงาเศร้า สุขสิคุณ ถ้าไม่สุขจะพูดเป็นต่อยหอยอย่างนี้หรออ่ามีความสุขสนุกสนานนะคะ บางทีก็ทุกข์แบบปวดแขน แต่อยากจะทำอ่ะ มันคือความสุขอะค่ะ อ่า อะไรเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าสุขแล้วกัน สุขจนไม่เกรียม วันนี้วันอะไร วันศุกร์แห่งชาติไม่ใช่ วันนี้วันอาทิตย์ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านนะคะ ผู้มันเลือกไพ่เลย แรนดอม คลิปนี้จะไม่เปิดเยอะ ว้าว สิบเหรียญ โอ้ย สิบถ้วย คุณอาจจะมีกรกฎพิจิกมีน เมษสิงห์ธนู และมิถุนตุลกุม วันนี้คุณสุข เนี่ยเห็นไหมไพ่มันก็ร้อยเรียง สุข ระวังเวลาสุขมากๆก็ระวังมันจะไหม้ รีบกลับหรืออย่า อย่ายึดติด มีความสุขได้แต่อย่าหลงละเลง อย่าคึกคะนอง เวลาขึ้นอย่าหลง เวลาลงอย่าท้อนี่ไงที่เขาพูด มันใช้ได้จริงๆ เพราะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เกิดจากอะไร อนาคตอ่ะ ดี อุปสรรคปัญหามันมันไม่มีแล้ว แต่มันมีตอคุณ น้ำลดตอผุดมันคืออะไร หนึ่งไม้สำหรับนี้งอกงามยากนะ เหมือนมันตอมันโดนตัด แต่ทีนี้มันมีบางอย่างที่เป็นเงื่อนงำ ความลับจะถูกเปิดเผย ถ้าคุณมี ถ้าคุณไม่เคยทำความมีความลับ คุณเป็นคนดีโปร่งใส คุณก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าไพ่เจ็ดดาบเนี่ยคือแอบทำอะไรลับหลังมี ถ้าเรามีความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้ ระวังจะถูกเปิดเผย แต่ถ้าเราไม่มีคุณจะได้รู้ความจริง เกี่ยวกับซัมวันที่อยู่ในใจหรือเปล่านะ นี่ก็คือ energy ของคุณค่ะ ไม่โกรธไม่เคืองเนาะผู้อ่านจะอ่านตามหน้าไพ่ไปเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกช่องทาง ทุกหัวใจ <laughs> แล้วก็อะไรใครขอบคุณจริงๆที่มาคอมเมนต์อ่ะมาพูดคุยนะเหมือนมีเพื่อนเหมือนมีคนรับฟัง ส่วนขอบคุณอ่า subscribe แต่ก็มีบางท่านยังไม่ sub ให้นะ ฝากกด sub ให้หน่อยนะคะ กดติดตามเออกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป แต่ถ้าคุณไม่อยากกด คุณไม่ต้องกดนะ คุณไม่ต้องฝืนใจทำอะไรตามคำพูดของผู้อ่านผู้บรรยายผู้พากย์ไพ่เนี่ยนะคะเอาที่คุณมีความสุขแล้วกัน นะ ยินดีที่ได้ให้ความสุข มากกว่าไม่อยากทำให้ใครไม่สบายใจ แม้แต่นิดเดียวค่ะ ค่ะ มาดูทีนี้มาดูเขาเนาะหยิบไพ่แทนคุณแล้วกัน ทีนี้เขานะอ๋อ Hanged Man เขาเป็นคนคิดมาก คิดเยอะ คิดแล้วคิดอีก เป็นคน sensitive เป็นคนอ่อนไหวเป็นคนติดกับดักติดหลุมพราง หลุมพรางตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นก็ได้ Hanged Man เนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของอ่าเนปจูน เนปจูนคือดาวพระเกตุคือคนที่มีจินตนาการสูง เห็นอกเห็นใจคนอื่น มีความกังวลวิตกจริตหรือติดกับ อยากจะทำนู่นนี่นั่นคิดเยอะคิดออกแต่ทำอะไรไม่ได้อะวันนี้มันภาระพันผูกสถานการณ์ราชาถ้วย Hermit The Sun เขาก็เลิศกันอย่างได้ล่ะทำไมจะว่ามักเพิ่น เอาเจ้าก็มักเพิ่นอยู่ แต่เพิ่นนิ่งใช่ไหมอืมโอเค ไม่ใช่ยายหวานยังยังไม่ถึงพรุ่งนี้ยังนี่ตื่นเต้น <laughs> ค่ะขอโทษขออภัยถึงแค่มันขั้นแขวจ้ะเจ็บกกลิ้นเพิ่นวางสีเพิ่นซุ่มทางไทยบ้านเพิ่นบอกเนาะนี่ซึ่งกูบอกเล่าบอกไทยเลยสุกูเจ็บกกลิ้นเพิ่นน่ะโอ้กกลิ้นยายหวานฉันไม่คิดเธอจะเป็นว่าเธอจะเป็นคนอย่างนี้จ้ะจริงๆหวานเป็นคนเรียบร้อย แต่มาทำคลิปเนี่ยนะมันไปได้ไงไม่รู้เลย มันเป็นความสุขไงที่เราบอก เรานั่งทำตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเอาใจคุณ คือเราทำแล้วมันลื่นไหลไพ่บอกให้เราพูดแล้วเราก็พูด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 ไป ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองจะพูดได้ขนาดนี้นะคะปกติเป็นคนเรียบร้อย และอะไรอีก เขาคนนี้เป็นคนวิตกจริตคิดมากติดปัญหาภาระพันผูกอ่ะมีใครได้บ้างกรกฎพิจิกมีนลัคนาราศีกันคนวันอาทิตย์และราศีตุลราศีตุลเนี่ยนะ ดาวคุมดวงก็จะเป็นดาวศุกร์เออ ส่วนกันดาวคุมดวงก็จะเป็นดาวพุธ นะคะ ทีนี้คนคนนี้เป็นคนยังไง เป็นคนอ่อนไหว sensitive เป็นคนที่เก่งประสบความสำเร็จเกิดมาเป็นผู้นำก็จริงแต่อ่อนไหว ในขณะเดียวกันถึงแม้จะอ่อนไหวแค่ไหนเขาก็เป็นคนคิดมาก เนี่ยถ้าดาวศุกร์จะคิดจะอ่อนไหว แต่ถ้าดาวพุธจะเป็นคนฉลาด ช่างคิดช่างวิเคราะห์ พอมารวมกันกับ ราชาถ้วยและ The Sun ไม่ได้ไม่ได้สอนเด้อแค่อ่านจ้ะหมายถึงเขาเป็นคนชาญฉลาดมีสติปัญญาแต่ติด อ่อนไหวคิดเยอะ คิดมากไปกังวลวิตกจริตนั้นเองค่ะ แต่เขาหล่อนะเขาสวยเขาเป็นคนที่เหมือน บางท่านอาจจะมีพี่น้อง มีแฝดมี เป็นคนที่ สองบุคลิกก็ได้นะคะแต่เป็นคนดี ถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ดีแน่นอนจ้ะ ไม่ทำร้ายใครไม่มีพิษมีภัยกับใครเป็นคนเที่ยงธรรมเป็นคนชัดเจน ไม่เอาเปรียบใคร เป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี เป็นยอดหญิงยอดชายเลยทีเดียวนะ อย่าหวังว่าคนอย่างนี้จะไปเอาเปรียบใคร นอกจากบางทีแบบ ดีไปหมดให้เขาไปหมด จนแทบจะไม่เหลืออะไรล่ะ เออนะคะคนคนนี้ของคุณ มาดูภายใต้ความเงียบนั้น เขาเป็นอย่างไรนะคะ ภายใต้ความเงียบนั้น เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณ โอเค เขาก็รักคุณไง ให้ตายเถอะ <laughs> ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะโรบินอย่ามาจะพูด เธอก็จะพูดอะไรเยอะแยะนะ พูดธรรมดา โอเค เขารักคุณค่ะ เขารักคุณมาก คุณพอใจหรือยัง เขารักคุณเหนือที่สุดจะบรรยาย รัก คิดแต่คิดแต่ ยี่หวานอย่าพูดเยอะ ตอนนี้อุ้ยสิบถ้วยที่เป็น energy ของคุณ ภายใต้ความเงียบเหรอ เขารักคุณ เขาทำงาน หกไม้เขาอยากเอาชนะใจคุณ เขาแสนดีและอบอุ่นขนาดนี้คุณต้องการอะไรจากเขาคะ The Magician ภายใต้ความเงียบเหรอ เขารักคุณ รักแบบหมายมั่นปั้นมือหนึ่งถ้วยและหนึ่งดาบ คือไพ่ที่ดีที่สุด หมายเลขหนึ่ง The Magician นี่กับหมายเลขหนึ่งเอาสิ สิบถ้วย เก้าไม้และหกไม้ เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา แต่เขาก็ไม่ค่อยพูดความรู้สึกเนาะทำไมถึงไม่พูดเขาเป็นคน introvert เป็นคนเงียบๆ เป็นคนเรียบร้อย หรือเป็นคนขี้เกรงอกเกรงใจคนนะคะ โอเค แต่เขาฉลาดเขารู้ทันคนนะ ภายใต้ความเงียบนั้นมีอะไรอีกที่ซ่อนอยู่ มีอะไรอีกที่คุณควรจะได้รู้นะ คิงถือเหรียญ สองถ้วย หนึ่งหนึ่งไม้ อืม Hierophant คือคนนี้คุณถ้าเป็นแฟนคุณ เป็นเพื่อนคุณหรือเป็นคนรู้จักเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็นคนในชีวิต คุณควรจะเก็บเขาไว้อย่างดี นะทำยังไงอีก <laughs> อย่าให้ไปไหน อย่าให้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้หลุดมือ ตั้งแต่เปิดไพ่มาเขาแสนดีและอบมีแต่คุณหรือเปล่าที่โกหก คุณแอบรักเขาหรือเปล่า นะ ถ้าคุณแอบรักเขาก็ใจตรงกันแล้วล่ะ เขาไม่แอบ เขารักคุณจริงๆ ภายใต้ความเงียบนั้นมีอะไรอีกที่เขาซ่อนอยู่นะ เป็นเป็นความรักความมั่นคง หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบและหนึ่งไม้ ยายหวานบอกเป็นตอ ตอตรงนี้อาจจะหมายถึงเขาตัด ไม่ให้งอก เออ ตัดตอน <laughs> หมายถึงไม่ให้ไม่มีใจให้ใครแล้วอ่ะ ที่เงียบเพราะมันเป็นนิสัยส่วนตัว ไม่ได้หมายความว่าไม่รักนะจ๊ะ เออ เขารักและหวังดีปรารถนาที่จะได้ไปต่อค่ะ แต่เงียบนั่นก็คือ อ่านานไหมเขาจะพูด เขาพูดได้หรือยัง เขาไปหัดพูดไหม ที่ต่อมที่ลิ้นเขามีปัญหาหรือเปล่าอ่า คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอ่อนลูกเล็กๆนะคะเอ่ออย่าไม่ควรให้เด็กดูทีวีเนาะเล่นโทรศัพท์เยอะ เด็กเราเห็นเด็กข้างบ้านอะนะคะน่ารักมาก ขวบครึ่งเดินตั้งแต่แปดเดือนแข็งแรง แต่ปัจนี้ยังไม่พูดเลยคุณเด็กสมัยนี้พูดยากเพราะว่าดูทีวีเนาะจะต้องไปพบแพทย์มันมีต่อมอะไรเข้าไปสะกิดต่อมอะไรอย่างนี้แหละนะถ้าใครลูกใครมีปัญหาค่ะเดี๋ยวนี้เธอเป็นอะไรเนี่ย ก็ฉันเห็นว่าทำไมเขาไม่พูดไงก็นึกออกเขาจะพูดไหมเขาจะบอกรักคุณไหมเขาจะสารภาพออกมาจากใจไหมเมื่อไหร่ยังไง The Empress หกดาบ ราชินีเหรียญ สี่ดาบไม่ เด็กถือไม้ เอ่อรอน้ำท่วมหลังเป็ดก็บอก <laughs> รอเซเว่นปิดอ่ะเซเว่นปิดมาแล้วนะเมื่อก่อนนัดตีกับเพื่อนนะบอกมาเลยนัดตบกันเซเว่นปิดเมื่อไหร่เจอกันโอ้พอเซเว่นปิดจริงๆคุณตอนโควิดหวานไม่กล้าออกจากบ้านเลยกลัวเจอโจรนะ <laughs> ค่ะแล้วมันเป็นยังไง เนี่ยเขาจะพูดไหมเขาเหมือนจะพูดเขาอยากจะพูดอยากจะบอกแต่ ยังไม่พร้อมเนาะทำใจก่อนไม่กล้าบอกค่ะ แล้ว วิธีแสดงออกของเขามีอะไรอีกนะที่คุณควรจะได้รู้เขามีอะไรอีกไหมในใจเขาที่เก็บไว้มานานแสนนาน ค่ะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้ในใจเรื่องงานเนาะ เรื่องความสำคัญเรื่องอุบัติเหตุครั้งหลังคาเก่าหรือเรื่องปัญหาชีวิตเขามีนะคนนี้มีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะเขาเป็นคนเก็บความรู้สึกเขาไม่บอกคุณหรอก เขาเป็นคนอมทุกข์เหมือนกัน ค่ะเวลาเขามีความสุขเขาอาจจะบอกเวลาบอกรักคุณเขาก็ไม่กล้าบอกส่วนไอ้เรื่องที่เขาเศร้าใจเสียใจไม่สบายใจเขาก็ไม่บอก เยอะอยู่มาดู เขาจะทำอะไรยังไงกับความสัมพันธ์นี้กับคุณคะ หลังจากนี้ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคำถามนี่ก็ผู้อ่านก็พูดไปถามไป ดังนั้นมันอาจจะถูกต้องบ้างมันอาจจะใช่ของคุณสักคำถามแหละ บางทีเขาขอให้ทำคลิปนั้นคลิปนี้ยายหวานก็เอามาถามรวมกันในนี้แหละ ไม่ทำมึน กวนมึนฮาอ่า เธอมาจากเกาหลีเหรอ อ่าเขาจะทำยังไงสิ่งที่จะ action เขาจะเข้าหาคุณทางเพื่อน ให้เพื่อนติดต่อให้หรือฝากบอกผ่านเพื่อน ตัวเขาเองก็ยังเป็นคนปากหนัก ไม่ค่อยพูดความรู้สึกอยู่ดีค่ะจะทำอะไรไหมก็จะทำทำให้มันความสัมพันธ์มันไปได้เรื่อยนะคะ อ่ะแล้วเขา plan อะไรไว้ในหัวเขาวางแผนไว้จะแต่งงานที่ไหนยังไงกับคุณไหมอะไรยังไงเขาคิดอยากจะมีลูกกี่คนหรืออะไรยังไง เราจะเปิดเราจะถามให้หมดเลย มีเวลาฟังไหม เฮ้ยแต่คนนี้ก็ยังไม่ ไม่ได้ plan เลย ชีวิตตัวเองก็ยุ่ง ก็เหนื่อย ตอนนี้เอาตัวเองไม่รอด มีปัญหาทางด้านการเงิน แต่สถานการณ์กำลังจะคลี่คลายเนาะเขาบอกว่า plan อะไรไว้ไหมมันคือการเปลี่ยนแปลงเขาเป็นคนไม่ยึดติด และทีนี้ห้าดาบเนี่ยห้าไม้ The Moon เนาะเก้าดาบสิบเหรียญและสี่ ไม้สิ่งที่ plan ไว้เขาคิดที่อยากจะแต่งงานกับคุณค่ะ ใช่นี่เป็นไพ่แต่งงาน โทนสีสีทองเหลืองอร่ามสว่างไสวและสีเขียว แต่อันนี้มืดมน เดียวเดียวดายยังไงไม่รู้ ความรู้สึกเขาเขาไม่กล้าคิดมากเขากลัวใจลึกๆเขาอยากแต่งงานแต่ เขายอมรับการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะตัวเขาเองก็ได้ก็ไม่ได้เป็นคนที่จะชัดเจนอะไรหมายถึงคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูอีก แล้วเรื่อง สตังค์หรืออะไรดีแล้วคุณอยากถามอะไร จิตใต้สำนึกเป็นยังไง พูดมาทั้งหมดมันดีแสนดีอบอุ่น จิตด้านมืดมีไหม ไม่มีเป็นคนดีสว่างไสวดีเข้าไปยันกระดูก ยันเม็ดเลือด เป็นคนน่าคบหาเป็นคนมีสตังค์ร่ำรวย เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญชอบทำทาน ที่สำคัญมีมีอันจะกินค่ะ และที่สำคัญเขารักคุณมากอ๋อทำไมมันดี ดีขนาดนี้ก็ไม่รู้จะเปิดอะไรแล้วคุณ คุณควรทำยังไง ข้อเสียคือมันไม่พูดไง คือมันเงียบไง มันนิ่งไง คนสมัยนี้มันเป็นอะไรกันนักกันหนา นะคะ มาดูกัน เด็กถือไม้ Strength The Death The Lover อันนี้คืออะไร ถามอะไรต่อ ข้อเสียเขา อ่าเขามีอะไรที่เขาไม่พูด สาเหตุเนาะเขาเจ็บปวดจากความหลังครั้งเก่า ทำให้เขาจุกอกและไม่กล้าพูด เขายังกังวล เขาอาจจะเคยโดนแทงข้างหลัง โดนบอกเลิก โดนหักหลัง โดนถูกทิ้งอะค่ะ เจอแฟนหักหลัง มีรักซ้อนอะไรเงี้ย ทำให้เขากลัว อ่า คุณควรทำอย่างไรกับเขา ไพ่จะหมดสำรับแล้วคุณ เปิดไพ่หมดเลยนะวันนี้ อ่ะ คุณควรทำยังไงกับคนนี้ คนที่ไม่พูด ถ้าเขาไม่พูดแล้วคุณจะทำยังไง เขาบอกให้คุณเป็นคนพูด คุณต้องฉอเราะ พูดเสียงเล็กเสียงน้อย อ้อยอ่อยเจียวเจ้า นะคะ ทักทายกล่าวขาน เริ่มต้นบทสนทนา เข้าไปตีเนียน เป็นคุยเป็นเพื่อนนู่นนี่นั่น โอ๊ยรถเสียซ่อมแซม หรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ คุณต้องเป็นฝ่ายเริ่ม ไม่งั้นความสัมพันธ์มันจะไม่ได้เริ่มไปไหนเลยนะ มาดูไพ่สรุปดีกว่า ไม่หมดหรอก อ่ะมีอะไรที่คุณควรจะได้รู้กับเขาอีก เขาเป็นคนชอบเที่ยวนะ เวลาที่เขาได้ไปเดินทางท่องเที่ยวหรือไปไกลๆ เขาชอบภูเขาก็ได้ เขาจะเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาจะค่อยๆพูด คุณต้องเจาะลึกเข้าไปใกล้ๆเขาอะค่ะ ถ้าเขาไว้ใจใครเขาถึงจะพูดด้วย คนเนี้ยอู้นิสัยเหมือนเด็ก <laughs> ขี้อาย เออซะอย่างนั้น แต่เรื่องงานเขาเก่งนะ มาดูอีก ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อ่า คนในใจคุณเนี่ยนะคะ เป็นยังไง เป็นคู่แท้ไหมกับคุณนะคะ Emperor หกถ้วย The Wheel อัศวินไม้ โอ้ยแปดไม้ ไพ่ห้าใบนี้ เลิศเราจะบอกให้ ไปแต่งงานไปอยู่กินฉันสามีภรรยาเป็นโชคชะตาแห่งรักเป็น destiny และความสัมพันธ์จะ flow ไป ลิงจักจักก็มา คือมันเลิศสรุปว่าดี สรุปแล้วไปเลยไหม มันดีขนาดนี้โอ้หนึ่งเหรียญแต่งงานค่ะไพ่แต่งงานหนึ่งหมายเลขหนึ่งเนี่ยแห่งชัยชนะที่เราบอก คือแสนดีและอบอุ่น ถ้าไม่งั้นก็จะไม่เปิดเยอะนะคุณ เยอะแล้วมันจะเจอต่อ โอเค ไปดูดีกว่าไพ่ oracle อยากบอกเราจะเปิดแค่สามใบ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์คราวนี้ของคุณ True Love พนะ Riches และ That's could to be the one เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่รัก แต่ว่ามันจะมีช่วงที่ พวกคุณนิ่งกันอะรักกันเข้าใจกัน แต่ไม่พูดกันมันเป็นอะไรเนาะเออ Peace Loss และ Taking Stock Taking Stock นะคะใต้สำรับไม่เอา เอาแค่นี้ โอเค คุณและเขานะ จิตวิญญาณของคุณบอกว่าอะไร intention จิตใต้สำนึกสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณตั้งใจอยากมีความรัก มีชีวิตที่สงบสุข เอ้ยไม่ใช่แต่เขานะ ที่มีความหลังครั้งเก่าต้องปลดปล่อยพันธนาการตรงตรงนี้เนาะ ไม่งั้นก็จะไปไปไขว่คว้าสิ่งที่ดีงามไม่ได้ ต้องลืมต้อง delete ไอ้ความทุกข์ความเจ็บปวดนั้นออกไปอะค่ะนะมาอันนี้อีกสักใบซิอันนี้หนึ่งใบพอ โอเค กินจุระวังอ้วนนะจ๊ะ เออ คนโสดนะ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่กิน ความฟิน อยู่ที่ชานมไข่มุกเขาบอก แต่เราไม่ใช่เราเราไม่กินนะไข่มุก แล้วอะไรคะเนี่ย คนมีคู่ชวนกันกินชวนกันอ้วนความรักยังเสมอต้น ยังเสมอตัวทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำหนัก งานช่วงนี้รู้สึกว่างานไม่ค่อยเดิน ไฟการทำงานเริ่ม มอดนะคะ อยาก นอนเฉยๆเพื่อชาร์จพลังงานอ่าก็กินเยอะไงก็น้ำตาลก็ทำงานก็อยากจะนอนสิการเงินราคายังพอมีเหลือกินเหลือใช้แต่ส่วนใหญ่จะหมดเปลืองไปกับ อาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์สุขภาพระวังโรคอ้วนถามหาออกกำลังกายบ้างนะจ๊ะ เคล็ดลับใส่เสื้อสีขาวเข้านอนจะฝันดีได้โชคลาภไพ่หมายเลขแปดสิบสี่ค่ะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณมากนะคะอย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ